เอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับผม นี่คือ TeeHuman วู้ฮู้ นี่คือการถ่ายทอดสดไลฟ์สดนะครับ
เอ้ย สวัสดีทุกคนนะครับผม นี่คือ TeeHuman วู้ฮู้ นี่คือการถ่ายทอดสดไลฟ์สดครับ
นี่คือช่วงเที่ยงนะครับผม หลังจาก ที่ทุกคนทานข้าวหรือยังครับผม อาหารอร่อยไหมครับ ว้าววู้ ฮู้ เดี๋ยวเราจะตอบกลับนะครับผม วู้ฮู้ฮู้ฮู้มาแล้วครับผม นี่คือเกม Among Us นะครับผม เดี๋ยวเราจะหายครับผม มาเลยครับมา นี่คือ map Mira HQ นะครับผม มาเข้ามาแล้วครับผม ผมคือสีแดงนะครับผม สำหรับคนที่อยากจะเขา โอเค โอ้โห เขาจะเริ่มแล้วครับตอนนี้ เกมเริ่มแล้วนะครับผม ใครจะเป็น impostor มาดูกันว่าผมจะเป็น ผมเป็น crewmate นะครับผม ไปทำ task กันเลย วู้ ก็ไปแล้วนะครับผม ไปที่ห้องล็อกเกอร์ ซ่อมไฟก่อน มีคนตายครับผม คืออยู่ที่ห้องล็อกเกอร์ครับ ฮู ใครครับใครฮู impostor ชนะครับผม โอเคครับ เขาจะเริ่มแล้วครับเขาจะเริ่มแล้วครับ ผมเป็น impostor นะครับผมโอ้ คนเดียวนะครับผม ไปกันหาเหยื่อกันเลยวู้ ที่บอกแล้วเดี๋ยวเราจะมา มุดท่อต่อหน้าต่อตาเขาเลย โอ้กำ โอ้โห เกือบโอ้โห เขามาใหม่นะครับ โอเค ออกดีกว่า โอเคเข้ามาแล้วนะครับผม อาจจะเริ่มเลยครับตอนนี้ว้าวว้าวว้าวมาดูกันว่าผมจะเป็น Imposter หรือ Crewmate นะครับผม ผมเป็น Imposter นะครับผม เป็น Imposter กับสีขาวนะครับผม มุดท่อต่อหน้าต่อตา ไม่ ฮะทุกคน ผมก็ซาโบเทสนะฮะ เขาแก้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปต่อ อันเนียนไปหนึ่ง มีคนตายครับผม สีขาวข้าครับผม เอาเนียนไปอีกหนึ่งฮูฮูฮู skip ไหม skip เอาเฮ้ย หวัดดี
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
เออ ใช่ใช่ใช่
เราจะโทรมาขณะที่พี่เล่นเราจะกวนพี่
เฮ้ย อ่ะใครโหวตครับใคร โอเค เดี๋ยวนะครับผมก็ นี่นะฮะก็ skip ไปนะครับ skip ครับ skip โอ้ สีขาวออกครับผม
ใครโหวตครับใคร
เขาเป็น impostor ครับผมโอ้โหเห็นเต็มตาเลย
ก็
เดี๋ยวเราก็จะไปเนียน
skip ไปนะครับ skip ครับ skip
ก็ไป เรียบร้อยนะครับเรียนเป็น crewmate นะครับผม
โอ้ สีขาวอ่ะครับผม
25705เรียบร้อย
เขาเป็น impostor ครับผม
สีดำเขาโหวต ไม่ได้หรอกเขา emergency เฉย What
ก็ไป
เนียนไปอีก
เรียบร้อยนะครับเรียนเป็น crewmate นะครับผม25705เรียบร้อย
อ่าฮะ
สีดำเขาโหวต ไม่ได้หรอกเขา emergency เฉย
เฮ้ย โทรมาทำไมฟ้า
What เนียนไป
เตะสีดำเตะ โหวตเลยโหวต ข้อหา กด emergency แล้วไม่ยอมบอกนะฮะ เฮ้ยสีเขียว สีเขียวเข้มวิ่งสีเขียวเข้มเร็วๆ
สี เขียวเข้มวิ่งสีเขียวเข้มเร็ว
<laughs> จอบอครับจอบอ ไปต่อตาต่อหน้าต่อตา แกล้งเนียนไฟดับครับผม มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
จอบอครับจอบอ ไปต่อตาต่อหน้าต่อตา แกล้งเนี้ย
สีเนี้ยเขา กด emergency อีกแล้วฮะ What เนียนไป
มาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
เนียนไปอีกหนึ่งรู้ได้ไงฟ้า
สีอันเนี้ยเขา กด emergency อีกแล้วฮะ What
ผมเป็น impostor ครับทุกคน
เรียนไปอีกหนึ่งรู้ได้ไงฟ้า
อะไรนะ โอเค ออกไป มาทันครับผม
ผมเป็น impostor ครับทุกคน
เอาดูว่าผมจะเป็น impostor อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะฮะ ผมเป็น crewmate นะครับผม ไปต่อ วู้
ออกไป มาทันครับผม มาดูว่าผมจะเป็น impostor อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ผมเป็น crewmate ครับ
สีแดงครับผม สีฟ้าเขา emergency ครับผม หน้าจอแตกแล้วครับทุกคนครับ
สีแดงครับผม
แม่ green green green
สี
<laughs> no
emergency ครับผม หน้าจอแตกแล้วครับทุกคนครับ
green green ครับ green green
Green green green
โหวต fast ครับโหวต fast ทำไมไม่โหวตวะขอบคุณที่โหวตสีแดง สีแดงเป็นค่ะ
Green green ครับ green green
Hello hello วัดดูที
โหวต fast ครับโหวต fast
เนียนอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณที่สีแดงสีแดงเป็นค่ะ
สีแดงออกเฉย
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ สีชมพู มุดท่อครับผม
เนียนอีกรอบหนึ่ง
มาดูกันว่าสีชมพูจะใช่ impostor หรือเปล่านะครับ วู้ฮู้
สีชมพู
โอ้โห เย้ เขาจะเริ่มเลยครับผมเขาจะเริ่มเลยครับ
ว่าสีชมพูจะใช่ impostor หรือเปล่าครับ โอ้ เย้
มาเลยครับ ผมเป็น green เป็นครับผมจะมีหนึ่งคนที่เป็น imposter นะฮะไม่รู้สีไหนผมเดานะน่าจะเป็นสีฟ้า
ไปเริ่มเลยครับผม
เขาว่ากันว่าสีฟ้า ใช้แล้วไม่โหวต จะโหวตซะ โอ้ไม่ผิด ไปกันต่อครับผม
ผมเป็น green เป็นครับผมจะมี
ไปห้องแอดมินครับ
เตอร์นะฮะไม่รู้
17252โอเค
เขาว่ากันว่าสีฟ้า ใช้แล้ว
โอ้ฆาตกรซาโบครับทุกคน
จ้า โอ้ไม่ผิด
เขา sabotage เรียบร้อยนะฮะ
ไปกันต่อครับผม ไปห้องแอดมินครับ17252
หรือว่าเขาจะฆ่าเราอะ นั่นไง
โอ้ฆาตกรซาโบครับทุกคน
เป็นผีแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยครับ
เขาซาโบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ หรือว่าเขาจะฆ่าเราอะ นั่นไง ผีแล้วครับตอนนี้
วิ่งล่อไป มาดูฆาตกรแอบส่องฆาตกรครับผม ฆาตกรอยู่ไหนฆาตกรอยู่ไหนครับ โอ้เขา sabotage ครับ
วิ่งล่อไป
ถึงเวลาทำ task ต่อครับ
แอบส่องฆาตกรครับผม
Yes
ฆาตกรอยู่ไหนครับ
วู้ ทำ task เสร็จ
ครับ
สีเขียวกดครับผม เอาเนียนไป อย่าเชื่อ
ถึงเวลาทำ task ต่อครับ
Green ครับ green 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 ครับ
ทำ task เสร็จ
green green
สีเขียวกดครับผม เอาเนียนไป อย่าเชื่อ
Green เป็น
Green ครับ green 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 ครับ
ฮะ
green green
โอ้โหหยับ ทำไมวะ โอ้โห ว่าแล้วเชียว
โอ้โหจับ
เร็วเลยครับโอ้โหเขาจะเริ่มเลยครับผม มาดูกันครับว่าผมเป็น impostor ครับทุกคนสุดๆครับผม มาไปกันต่อเลย impostor 200 IQ ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ
เลยนะครับผม
ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เลยครับผม มาดูกันครับว่าผมเป็น impostor ครับทุกคนสุดๆครับผม ไปกันต่อเลย impostor 200 IQ ไม่เชื่อครับไม่เชื่อ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
เนียนไป อ่าฮะ เขาคิดว่าผมเป็นเหรอ What the รู้ได้ไงฟะ รู้ได้ไงอะ
เนียนไป อ่าฮะ เขาคิดว่าผมเป็นเหรอ
อ่าฮะอ่า
รู้ได้ไงฟะ รู้ได้ไงอ่ะ
เออเกือบครับเกือบ เนียนไปหนึ่ง เรียบร้อยโอเค
เกือบครับเกือบ เนียนไปหนึ่ง
เย้
เรียบร้อย
ชนะครับผม เข้าเกมจนต่อนะครับผม นิโคโอ OMG
ชนะครับผม
โอเคนะครับโอ้โหกลับมาแล้วนะครับ ผมจะเป็นสีส้มนะครับผม
เข้าเกมต่อนะครับผม โอ้
แป๊บนึงนะ แม่ครับในระหว่างช่วงไลฟ์สดอะเขาโทรมากวนครับ
ชนะครับผม
เขาบอกครับผม
โอ้โห
เขา
กลับมาแล้วนะครับ
ผมก็วางสาย
จะเป็นสีส้ม
โอเคกลับมาแล้วครับผม
แป๊บนึงนะ
มีคนเป็นสีแดงนั่นเขาอาจจะแฮกก็ได้นะ ครบ4คนแล้วนะครับผม ผมคิวเมทนะครับผม ไปทำ task กันเลยวู้
มีคนเป็นสีแดงนั่นเขาอาจจะแฮกก็ได้นะ
โอ้ไม่
คน
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเขาจะฆ่าผม
อ๋อผมคิวเมทครับผม
ไปกันวู้ฮู้
ไปทำทางกันเลย
แอดมิน ทานเนี้ยอาจจะใช้เวลาทำนานมากนะครับผม
โอ้ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าผม ไปกันวู้ฮู้ แอดมิน
Fake task ก็ได้นะ ไฟดับโอ้ Dead body report ครับผม Yellow โอเค yellow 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 ครับ yellow
Fake task ก็ได้นะ
yellow killer black
ไฟดับโอ้ dead
yellow ครับ yellow
report ครับผม yellow โอเค yellow yellow
สีเหลืองเป็นครับผม
yellow ครับ yellow Yellow killer black yellow ครับ yellow
Skip ครับ skip โอ้โหคนออกเต็มกันหมดเลยเนี่ย
สีเหลืองเป็น
3คนครับ3คน มีสีแดงสีชมพูสีดำสีเหลืองสี ฟ้าและสีน้ำตาลนะครับ
โอ้โหคนออกเต็มกันหมดเลยเนี่ย
ไม่มีใครออกครับ
คนก็สามคน
เนื่องจากคน skip นะฮะไฟดับเราไปแก้กันเร็ว
มีสีแดงสีชมพู สีดำสีเหลืองสี
ไปกันต่อวู้
ฟ้าและสีน้ำตาลนะครับ
นาย0 9 3 4 5โอเค
ดับเราไปแก้กันเร็ว
ไปกันต่อ หรือเขาจะฆ่าเราอะ
ไปกันต่อวู้
แฮกเกอร์ครับแฮกเกอร์ อ้าวเฮ้ยอ้าว
0 9 3 4
สีไหนเป็นอะ โอเคผมเป็น host ครับผม
ต่อ
โอเค จอบอครับ
แฮกเกอร์ครับแฮกเกอร์
เข้ามาแล้วครับผม
สีไหนเป็น
ผมเป็นสีส้มครับผม
โอเคผมเป็นหัวครับผม
โอเคเริ่ม โอเคเริ่มกันเลยวู้ โอเค crewmate ครับผม crewmate ไปกันวู้
เข้ามาแล้วครับผม ผมเป็นสีส้มครับผม เริ่ม
เขาเปิดแล้วครับเขาเปิดแล้ว
กันเลย
Are he is imposter โอ้ ฆาตกรซาโบครับฆาตกรซาโบไปแล้วครับไปแล้ว
ครับผม ไปกัน
รีบไปครับรีบไปวู้ ดูสนุกมากเลยนะสำหรับการไลฟ์สดเนี่ย
เปิดแล้วครับ
อะไรอะไร นี่ไงนี่ไงนี่ไงตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ
ซาโบครับฆาตกรซาโบ ไปครับไปแล้ว รีบไปครับรีบไป
ครู
ดูสนุกมากเลยนะสำหรับการไลฟ์สดเนี่ย
ไม่ใช่ผม ผมเป็น crewmate ครับ ไม่ใช่ผมผมกำลังจะไปแก้ แล้วพอดีเจอ yellow เหรอ
ไม่ใช่ผม
Red <laughs> มีคนมา red ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะบอกก่อน
จะไปแก้ แล้วพอดีเจอ
โอเคเขาไม่ใช่ imposter นะครับผม หรือว่าเขาเป็น ทำ task ก่อนครับ ว่าแล้วว่าแล้ว
โอเคเขาไม่ใช่
ขอเริ่มเลยครับผม crewmate ครับผม crewmate ไปกันวู้
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอเคไปต่อ
ขอเริ่มเลยครับผม
3 9 7 7 1วู้ไปต่อ ดึงขยะครับ
โอเคไปต่อ
โอเค
3 9 7 7 1
Locker room locker room เฮ้ยหรือว่าเขาจะฆ่าเราอะ
ดึงขยะครับ
รีบเลยนะรีบ
โอเค
ว้าวว้าว
เราก็ลืมเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะฆ่าเรา
สีชมพูเป็นครับผม โอ้โหแก้กันไวมากอ๋อเข้าใจแล้ว
รีบเลยนะรีบ
มายิงโอบาทครับผม
ว้าว
โอ้โห สุดยอดครับผม
สีชมพูเป็นครับผม โอ้โหแกล้งไวมากอ๋อเข้าใจแล้ว มายิง
ควีเมทครับผม
โอ้โห สุดยอดครับผม
ไปกันต่อไปกันต่อครับ
เวเมทครับผม
Reactor แม็กดาว reactor ไม่ใช่ผมนะบอกก่อนไม่ใช่ผม
ไปกันต่อไปกันต่อครับ Reactor แม็กดาว reactor
เขาจะฆ่าเราอ่ะ
ไม่ใช่ผมนะ
เฮ้ยอีกฝั่งอีกฝั่ง เรียบร้อยโอเค เฮ้ยหรือเขาเว้นหรือว่าเขามุด
เขาจะฆ่าเราอ่ะเฮ้ยอีกฝั่งอีกฝั่ง
ไปวู้
โอเค
Greenhouse ครับ Greenhouse
เฮ้ยเขาเว้น
ทำไม Greenhouse อารมณ์เหมือนงานแต่งงานเลยอะ มุกนะจ๊ะไม่ใช่ของจริง หรือว่าเขาจะฆ่าเราอะ แอดมินแอดมินเออใช่แอดมินแอดมิน
ไปวู้
6
เฮาส์เขากรีน
3
ทำไมกรีนเฮาส์
6 3 4 5 7โอเค
มุกนะจ๊ะไม่ใช่
sabotage sabotage ครับ sabotage
หรือเขาจะฆ่าเราอ่ะ
17โอ้ไม่ทันแล้ว
แอดมิน
55522
ใช่แอดมิน
นี่ผมกำลังขำอยู่ใช่ป่ะ
6 6 3 5 7
50278
sabotage sabotage ครับ sabotage 17โอ้ไม่ทันแล้ว5
เรียบร้อยไปทำทัสกอร์
นี่ผมกำลังขำอยู่ใช่ป่ะ
มาดึงขยะครับผม
5 0
เย้ A3
เรียบร้อยไปทำทักต่อ
ทัสสุดท้าย
ประตูขยับครับผม
ท้าสุดท้ายแล้วครับผม มายิงอุบาทฮะ เรียบร้อยเสร็จภารกิจวู้ฮู้
ท้าสุดท้าย
มาแล้วครับ มาดูกันครับผม นี่ผมเป็นลูกศิษย์แท้ๆของ LNTY มัน
ยิงอุบาท
ของพี่สแตม LNTY มันทุกอย่างนะคะผม
เสร็จภารกิจ
เหมือนคอมแบบ อันนี้เลยนะ ลองเข้าห้อง reactor หน่อย
มาดูกันครับผม
ผมอะชอบห้องนี้มากเหมือนห้องไฟฟ้าเลย
ของพี่สแตม
อะ สีขาวเป็นเหรอ
เหมือนคอมแบบ อันนี้เลย ลองเข้าห้อง
เอาแล้วครับผมนี่คือไลฟ์สดนะครับผมของเกม Among Us นะครับผม นี่คือการไลฟ์สดของเกม Among Us นะครับผมของTeeHuman THM นะครับผม ก็ ไลฟ์สดจะจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันตอนเย็น